อุ้ยอาหารมาส่งแล้ว
มูเตลู
นี่เป็นไง เพราะว่าพวกเรามูเตลูแล้วไง ผู้ชายมาเสิร์ฟอาหารเฮ้ย
เฮ้ยแฟนฉันเองจ้า
ตอแหลเดี๋ยวก็เมียเขามาตบหรอก สวัสดีจ้า
ดีจ้า คุณอยู่ในช่อง
โห
อ้าว
เอ้า เยี่ยมเลยเหรอ
ปกติเธอต้องเป็นคนเกริ่นไง
มาว้ายผู้ชายเดินจนโต๊ะเห็นหน้าพวกเราสวยสะดุดรักไง
ว้า ย สะดุดรักไงเธอ
วันนี้ก็คือเราอย่างที่เราเกิดมาเมื่อกี้นะคะว่าเราจะมา react เพลงมูเตลูของพวกเยหนู PiXXiE เพราะว่า
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาปล่อยมาหลายวันแล้วแหละ ต้องออกตัวก่อนว่ากระเทย กระเทยนี่ฟังแล้วแต่ยังไม่ดู MV
ใช่
กระเทยนี่ฟังแล้วเช่นกันแต่ยังไม่ดู MV แต่ก็พอเห็นแบบผ่านผ่านหูผ่านตาใน TikTok มาบ้างแล้วแหละ
แล้วสิ่งที่ฝังอยู่ในหัวของฉันในเพลงเนี้ย ก็คือ TikTok เลย เพราะว่า
ใช่ TikTok คือเปิดโลกมาก
MV MV ยอมรับว่ายังไม่ได้ดูจริง ๆแต่ทำไมรู้จักเพลงก็เพราะ
แต่เพลงอ่ะ
TikTok นี่แหละ
นี่ไง ฉันเห็นพี่โดมอ่ะ พี่โดมไปทำ challenge กับทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่ พี่ดูมพี่ดูม
นั่นแหละยิ่งกว่าศิลปินอีกพี่โดมอ่ะ
เขาบอกว่าพี่โดมเป็น member คนที่สี่
โอเค
เธอ
Later.
ป่าพอนั้นไปดูค่ะ มาจ้าสนใจมาดูมูเตลูด้วยกันไหม สะกดเหรอ
ใช่
โชว์เล็บเจลแบบอวดเพื่อนแบบฉันทำเล็บเจลมาใหม่จ้า
เลิศเขาก็จะมีสามคนนะคะ ก็มีน้องมาเบล น้องพิมพ์ แล้วก็น้องอิงโกะนะเธอ
อิงโก นี่ไงอิงโก
เออ
แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบ
สีสันเนาะ
สีสัน
จริง
อืม
ถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองแบบนี้ไม่
คนเนี้ยเท่ดูมีความแบบเต้น
น้องพิมพ์เหรอใช่ไหม
ใช่ชีชีเป็นแรปชีเป็นตัวแรป
พี่พิมพ์ แน
ๆนี่
ฉั
่
สวยมาก
นชอบเยนี่ เยมาเบล
สวยมาก
เลิศ
รักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสีย
หน้าแบบคุณหนูแบบคุณหนูลายๆอ่ะ
เออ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 
มาช่วยจับตัวเธอเอาไว้ จะท่องคาถาในใจทันที now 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 มูเต
เอ้ยอย่างนี้ มันติดหูมากเลยเธอ
มากเธอ
ทำเป็นเล่น
คือฟังครั้งเดียวจำได้แล้วอะ
เออฟังครั้งท่าเธอมันแบบมันแบบติดอะ
ใช่
แล้ว production ก็คือไม่จมไม่หายไม่ตายละตินมาก
ใช่ เสียงพวกนางฟังแล้วแบบลื่นหูดีอะ
ใช่
ไม่ไม่
ยายนี่เป็นนี่ ลูกเจเจ้าของแผงดอกไม้ในปากคลองตลาด
โอเค ดาวเรืองหน่อยแม่
แอบแม่มาแรปอยู่ข้างแผง
น่ารักอะ
น่ารัก
เนอะหน้านางสวยอะเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่ห้องแถวถัดมาเป็นในนี่ค่ะ
ขายนี่ขายผ้า
สำนักทรง
ไม่พาหุรัดขายผ้า
โอเค
ไม่แล้วสามคนเนี้ยนางจับเคมีได้แบบดีอะ
อืมอืม
เออ
แต่ละคนแม่ง character คือชัดหน้าชัด
ใช่ใช่
ไม่งงไม่สับสนว่าใครเป็นใคร ถ้าเป็นเราเป่าหรือไม่ใช่บอกปากเหม็นจัง
คนนี้น่าจะเป็น vocal ไหม
ใช่ใช่นี่ใช่ vocal
อืม
เธอมันมีความเป็นแบบ คือคำว่ามูเตลูอะ มันก็จะดูเป็น จะน่ากลัวนิดนึงปะแต่ว่ามันออกมา
จะน่ากลัว
อืม
ด้วยความสดใสอะ
น่ารัก
เออ
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังเด็กๆกันอยู่เลยใช่ไหม
อืม
มันต้องอย่างนี้สิ T-pop
ปังมาก
T-pop มาสิปังมาก ดนตรีดีมากเธอ
โอ้มันติดหูมาก
บ้าบอ
ตอนแรกอะฉันไม่ได้ตั้งใจฟังก็แบบผ่านๆใช่ไหมพอฟังไปมาอีดอกแม่งติดหูมาก
เออ อุ้ยเหมือนพวกเราสามคนนะ
จริง ฉันขอเป็นอิงโกะ
ฉันขอเป็นมาเบล
แล้วฉันอะอ๋อเป็นพิม
เป็นน้อง
พิมพ์
ค่ะอืมชุดอีกชุดหนึ่งก็สวยนะชุดที่เป็นแบบเนี่ย
พิมพ์ เออ
production คือแบบสวยมากอะ
เออ
มันมีความแบบใช่ใช่ใช่
ไลตรง lighting แบบ
ฉันชอบมากเลยที่ T-pop เดี๋ยวนี้คือแบบ
สไตล์แบบ
อุ๊ยเมื่อกี้ choreograph คือใครนะ เมื่อกี้คุณ
ขอดูอีกรอบได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวแบบสรุปอีกที เพราะว่าแบบ
คุณมากเลยอะ
คือเนื้อเพลงมันมีความแบบอะถ้าเป็นเยพวกนี้เขาจะแบบมูเตลูผู้ชายแบบใสๆใช่ไหมแต่พวกเราต้องไปอย่างนั้นอยากมีผัวต้องไปวัดแขกหนึ่งเซ็นทรัลเวิลด์หนึ่ง
พวกเราต้องอย่างนี้ อันนี้เขา เขาจะหมูได้รู้อะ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 จะหมายว่ามองมารังมังเทพสามตราบรังคอมพรเธอเคยดูไหมพวกเธอเคยดูครูครูพนอไหม
เออ อีสัตว์ เธอจะทำของเธอทำของใส่ผู้ชายปะเนี่ย
เธอเคยดูครูพนอไหม
อะขอขอดูอีกสักหนึ่งรอบตบให้คิวเฉย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฉันชอบท่อน pre-hook มากก่อนเข้าท่อนฮุกอะ
มันมีความเป็นภารตะนิดนึงไหม
นิดนิด
นิดนิด
ดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยคำว่ามูเตลูแหละ
เสร็จเออ
ถ้าฉันติดติดเพชรแบบน้องอะ
ได้
ได้
ได้เลย
เธอควรมันคือเธอ
แต่จะไม่ต้องรอเดี๋ยวฉันจะ
อันนี้คือไม่กินน้ำมันพายนะขวดใหญ่มากเลยลูกสาวจะไปเทใส่ผู้ชายเหรอ
โอเค ยูทิปค่ะคุณแม่
ต้องชนนะ
เท่มาก
อุ้ย กางเกงมีแหวกตรงอันนี้ด้วย
นี่ไม่ได้เล่นก็ด้วยกล
อุ้ยเธอดูสิเห็นไหมย
ไม่ได้เล่ก็ด้วยกลไง
จงหยุด
อืม
ฉันชอบท่อนเนี้ยมาก
แบบ
ของฉันส่งรักเธอให้ฉันมา อย่า
ยายนี่ปังมากยายชื่ออะไรนะมาเบล
ปังมาก
มาเบล
มาเบล
เออ
อยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัว
คือสามคนแม่งหน้ามันชัดไงหน้ามันแบบ
มากความสามารถ
เล่นไพ่เล่นปอกเด้งนะ
โอเค จะลงคาบวยหรือว่าจะลงฮาบา
ฉันขอเป็นส่งนะไลตรง
ซิ
lighting ดีไปหมดเลยอะ
ดีมาก lighting ดีมาก ดูสิ
ฉันฉันชอบความเป็นมูเตลูที่ขาวอะ
จริง
เออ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 ใช่ใช่
เออ
แหวกดาวเรืองออกมาเลยจ้าแม่ดาวเรืองดาวโรย
ใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก
อืม
ที่ไหนที่เป็นมงคล
เอ
ดูวันแล้วใส่ให้มันตรง
character ครบเลยเนอะยายยายเนี่ยคือเท่
เออ
ตัวแรปตัวเท่ยายนี้คือแบบ fierce
เฟียสไอยันเป็นสาวสาวใส
อีก กวาดไปเลยครบ
อย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหน มาช่วยจับตัวเธอ
เอาไว้
จะท่องคาถาในใจ
คิวปิดมาจับแล้วก็ยังไงคนใส่หน้าไปเลยเหรอ
คนใส่หน้าไปเลยยกระดับไปอีกหนึ่งขั้นของวงการ T-pop
ใช่ เดี๋ยวมีประเด็นจะพูดแบบมีความรู้สึก production มันพัฒนาไปแล้ว
เนอะ
มีในเธอคิดเหมือนกับฉัน
เด้ง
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 ไปไป
เด้งเฮ้ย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 ไปไปหมุน
หมูเตรู
ไม่ใช่เธอพูดหมูไม่ได้มาตาพูดคำว่าหมูไม่ได้
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอไฟวงนี้ก็ดีนะไอที่มันเป็นแบบซีนแบบ
เออ
จริงเนี่ยเนี่ยเหรอ
วงวงอะ อืม
แบบให้ผู้ชายงงไง
ยุบอยู่ในลูกลูกแก้วลูก
อืม
สะกดจิตผู้ชายไงให้ผู้ชายงงว่าเอ๊ะเหมือนพวกเราอ่ะเวลาเวลาเมาอ่ะผู้ชายเมาอ่ะชอบสะกด
แก้ว ใช่
ปัง
ฉันชอบซีนนี้มาก
อืมดี
ยังยังยัง
ใครเป็น choreograph
ฉันขอดูแป๊บนึง เดี๋ยวมันเดี๋ยวพึ่งนะ
แล้วเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ นี่นี่เหรอ นี่เหรอ อ๋อ ยัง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 ไม่ใช่
คิมิสคิมิเซ่อ่านถูกปะนะ
อย่าอ่านเลย
มาตา เออ
อ่ะก็เรียกได้ว่าทีมงานหลายคนแล้วกัน
หลายคนนะคะ
เพราะว่ามันชื่อภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ใช่
อ่านไม่ออก
ใช่ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือต้องปรบมือให้ใคร พี่โดมจารุวัฒน์นะคะ เจ้าของค่ายค่ะ เพราะว่าเขาไง
ที่ทำกับพี่แฟรงพี่พี่อะไรวงมีนอ่ะ
พี่วงมีน
ใช่มีมีพี่ผู้หญิงคนเออเขาทำด้วยกันเขาทำด้วยกันใช่ใช่ใช่เป็น
เออเขาเขาเป็น ด้วยกันใช่ไหม ไล่ไล่ตรงไหนดี
น้อง
เอาเพลงก่อน
โอเค
อืม
เธอก่อน
ฉันพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันค่อนข้างติดหู คือเรารู้ส่วนตัวเลยนะ
อืม
ด้วยความสัตย์จริง รู้อยู่แล้วว่า พี่โดมทำค่ายใช่ปะเพราะว่าจริงๆเหมือนค่ายเขาก็มาตั้งแต่ต้นปีแล้วอะ
อืมอืม
ใช่
เออแล้วก็
ซิงเกิลแรกที่เขาปล่อยคือเพลงเด็ด
ใช่ใช่แล้วก็โอเคพอรู้น้องแต่ว่าไม่ได้ตาม
อืม
แต่ว่ารู้ว่า
อืม
อืม
มีวงนี้แหละขึ้นมาเกิดขึ้นก็เลยทำให้ที่ผ่านมาตอนที่น้องเพิ่งลงคลิปใหม่ๆอะเราไม่ได้ทำจริงๆ
มี ไม่ได้เออไม่ได้ทำแต่ว่าฟังจากตามแบบวิทยุหรือ TikTok ใดๆเออ
เออเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตามเบอร์นั้นแต่ว่า ใช่ แล้วมันติดหูมาก คือเพลงมันมันมีความสะอาดหูอะ
พอฟังปุ๊บมันเข้าไปอยู่เลยอะ
มันไม่ได้
แล้วมันวนมันวน
เออมันเข้ามัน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 เป็นยังไงที่มันจี้เข้าไปอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันย่อยมันไม่ได้ฟังยากอ่ะ
เออเออเออ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเพลง T-pop ที่แบบ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยกูจะถมแรปกูจะถมดนตรีที่เป็นแบบ
อืม
อืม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 
เวียดเวียดแปลกๆมันแบบมันมันเป็นเพลงที่แบบฟังได้ทุกวันฟังได้ทุกโอกาส
อืม
แล้วมันน่ารัก
อืม อืม
แล้วมันมีท่า
มันน่ารัก
เนื้อหาเนื้อหาก็น่ารัก
จำ
เนื้อหามัน
มาก
เนื้อหาเออมันแบบมันเข้าใจง่ายอ่ะ
น่ารัก เธอถ้าสมมติว่า เราพูดถึงว่าเพลงที่มันจะเกี่ยวกับการไล่มนต์อ่ะ
อืม
คนส่วนใหญ่เลยนะ
อืม
ถ้าสมมติให้มานะให้มาคิดงานนะ
อืม
เขาจะคิดไปทางสายมืดแบบให้มันเป็นแบบว่า
อืม อืม
เออ
ปิดหน้าปิดตา
โอมรักกูหลงกูรักกูหลง
นะ
อะไร
กูอะไร
รักกูหลง
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
กูเป็นอี
แต่เนี้ยเขาทำออกมา
อืม
แพงเป็นบ่วงเป็นบ่วง
อืม
อะไรอย่างนั้นแล้วแบบเออแต่เนี้ยเขาทำออกมาเป็นแบบว่าคือด้วย
นี่แบบ
character น้องด้วยเพลงด้วยเซตฉากคือทั้งหมดมันทำให้เหมือนมันเป็นสายขาวมันมีความน่า
อืมอืม อืม
ใช่
รักเออ
อืม
แล้วก็สำหรับฉันอะก็เพลงแบบอย่างที่ทุกคนบอกไปแหละ ฟังง่ายนู่นฉันชอบยิ่งท่อนพีก่อนท่อนฮุกอะที่ฉันบอกอะ
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
ที่ท่อนใยมาเบลร้องอะฉันชอบมากมันแบบ
อืม
อืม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 
มันเหมือนแบบวืดมาค่อยๆ slow แล้วค่อยๆ hook แบบ hook เข้าท่อนฮุกอีกทีอะมันแบบ
อืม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 
เออมันแบบท่อนนี้มันดีแล้วมันติดหูมากแล้วก็
อืม
ส่วน production หรือ MV ใดๆก็เต็มสิบไม่หักนะฉันว่ามันฉันว่าหลังๆอะวงการ T-pop เรามันแบบ มันยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะไม่ใช่
อืมอืมอืม
ใช่
ไม่ใช่แค่วงนี้นะมันแบบ
ใช่ใช่ใช่ ทุกวงเลยอืม
ทุกวงแบบทุกวงเลย 4EVE หรือพวกเอ่ออารีนาหรือ
อืม อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันยกระดับคุณภาพไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะถึงถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อะถ้าพูดตรงมันก็ยังไม่ได้เทียบเท่าสากลโลกใดๆแต่ว่า
อืม อืม อืมอืมอืม มันกำลังมาแล้ว
มันมัน
เออเออ
มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว
มันกำลังมัน
มัน
อืม
เริ่มต้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ต้อง
อืมอืม
มันต้องมีเออแต่ว่าทีเนี้ยฉันชอบความที่แบบว่าเหมือนเขาเขา
มากๆแล้วอะ เออ
ถ้าส่วนตัวที่ดูใช่ปะคือด้วยเนื้อเพลงมันก็จะเป็นเหมือนแบบไล่มนต์ใส่แบบ
อืม
อืมอืมอืม
ผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมถ้าคิดแบบคนสมัยก่อนอย่างหรือว่าฉันใช่ปะถ้าอยากทำ MV ที่มีเนื้อเรื่องอ่ะมันจะต้องมีเด็กผู้ชาย
อืม
นี่
คนหนึ่ง
จริง
แล้วเราก็พ่นมนต์ใส่มัน
อืม พระเอกเนาะพระเอก
เราก็เอา
พระเอกมันต้องมีพระเอกใช่แต่
แล้วเดินไปเดินมาสามคน
โตมายังไง
เนี้ย
ไม่ต้อง
หรอ โตมายังไงกันอะอีดอก
ไม่แต่เนี้ยด้วยความที่แบบว่าเหมือนพอมันรู้แล้วว่ามันก้าวไปเพราะว่าเขาว่าโชว์น้องกับ
อืม อืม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 
ใช
กั่บ
อืมกับ
ท่าเต้นกับ perform
เออกับสิ่งใด อืม
แล้วก็สามคนเนี้ยต้องบอกว่าแม่งแต่ละคนคือ character ชัด คือ
อืม
อืม
เขาคือค่ายค่ายเนี่ยต้องเก่งนะที่จับเคมีสามคนเนี้ยมาอยู่รวมกันได้อะ
อืม
อืมแล้วอร่อยอ่ะ
จนฉันตกใจว่าฉันหันไปเห็นมาตากำลังแกะไก่ พูดไม่ออกเลยอะ
มูเตลูไงเธอ
อืม
นั่นแหละแบบ character แต่ละคนมันชัดเว้ยด้วยความที่อาจจะมีแค่สามคนด้วยละมั้ง
อืม
อืมอืมอืม
เรามันทำให้เลยเราแบบจำได้ง่ายอะไรเงี้ยคนหนึ่งก็คือแบบมาเบลที่ฉันชอบอะคือชอบมากคือน้องมีความแบบจริตแบบจริตคือเป็นเป็นแบบเป็นหัวโจกได้อะเป็นตัวแบบเป็นตัวมือตบอะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เออ
เป็นสวยด้วยแล้วเป็นมือตบด้วยอะยาย
อืมอืม อืม
พิมพ์
เยพิมพ์ก็เย
หัวหน้าแก๊งได้เลยอ่ะ
ก็คือเท่
พิมพ์ก็จะเป็นตัวแบบ ตัวใส่ซับตัวเท่ตัวแบบตัวแรปอิงโกะก็จะเป็นแบบเอ้
อืม จีหนูจีจีหนูจี
ยยายหนูจี๊ด
ยายหนูจีอีกว่าจะเหมือนนี่เหมือนแบบสาวเทคโนโลยีในกลุ่มอะที่แบบว่า
อะไร
เออ ฉัน
ไป
เป็นคุณหนู
ฉันหามา
ฉันเจอคาเฟ่หนีไปถ่าย
อืม อืม
ไปเออ
รูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
เออ
อืมอืมอืม
ใช่
character มันชัดเว้ยแล้ว
เหมือนพวกเราเลยเหรอ
อืม
เหมือนแหละหันไปเจอกินไก่อะก็เหมือนอะไรอะอิงโกะแหละ อิงไก่ค่ะไม่อิงโกะค่ะอิงไก่ค่ะ
อิงไก่ค่ะ
อืม
เออ ก็ โอเคนะ เป็นจุดเริ่มต้นของ T-Pop ที่แบบหืมนึกดูนะถ้าแบบ มามา T-Pop เราได้รับการสนับสนุนจาก
พอยกไม่ยก
พอยกไม่ยกภาครัฐ
พอยกไม่ยก
อืม
ใดๆมันทำเหมือนแบบ
อืม
อย่างเกาหลีอะเขาแบบ ไม่ใช่ว่าเอกชนทำกันอย่างเดียวนะรัฐบาลเขา
อืม
support
เขาเขาเขา
อืม
เขานับว่าอันนี้คือแบบอุตสาหกรรมที่สร้างเงินให้ประเทศเขาว่าเขาก็
เป็นแบบ งานประเทศ
อืม
เลยเต็มที่เขาแบบ support ทุกอย่างอย่างเงี้ย
แล้วมันได้ผลจริงๆไง
อืม
มันได้ผลจริงๆไงแต่บ้านเราอ่ะ เอกชนอ่ะดี เอกชนเอกชนคือ support กันแหละแต่ว่า
อืม
อย่างว่าแหละเนอะภาค
จะ
อืม
รัฐเนี่ย
มีชอบมีอะไรมาแบบว่า
ยังจะทุบหอศิลป์ทิ้งอยู่เลยจะเอาอะไรมาสนับสนุน T-Pop
มันจะชอบมีอะไรแบบว่ามาเคลมมาเคลมมาว่าอ่ะ
เออต้องรอดังก่อนไง
เออแบบ ดังก่อนว่าค่อยจ้างมานู่นนี่ไง
แล้วก็นี่ล่าสุดขอพูดหน่อย จะเอาลิซ่ามางานเปิดตัวเขาดาวภูเก็ต
เออ
อืม
ทันโทษนะคะ ก่อนเอาลิซ่ามาค่ะ นี่ติดอะกันวันละกี่หมื่น มึง มึงตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งลื่นเริง
ไม่แล้วเขาบอกว่านี้
อะไร
เปิดประเทศแล้วเธอ
เปิดเปิด
อืม
เขาเปิดประเทศแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าอะไร
ให้ใครมา
เคอร์ฟิว
ช่วงแรกก็คือแบบอั้นใจไว้ก่อนนิดนึง
อืม
ยอดมันอาจจะพุ่งเฮ้ยกูกูก้าวออกไปไหนมั้ง
เปิดที่ไม่เปิด
เปิดที่ไม่เปิด
อีดอก
อืม
เนี่ยเครียดเลยเครียดเลยไม่เอาฉันรู้แล้ว yes พวกเนี้ยต้องไปมูเตลูใส่ใคร ผู้ชายคนเดียวที่ yes พวกนี้ต้องไปมูเตลูก็คือ นั่นแหละ ฝากเลยนะสามคนเนี้ย มีพริกมีเกลือลองเผาเผาแช่งไปหน่อย ผู้ชายคนนั้นนะคนที่คุณก็รู้ว่าใครอ่ะ
อืม
อืม
เอาคาถากูดีกว่า มนต์ข่าวมันไม่ได้แล้ว
โอ้
อืม
ฮัลโหลเทพสามตา
ฮามารำพามารำพันเทพตามตรามารามา
ไม่เดี๋ยวฉันโทรหาเทพสามตาก่อน
โอเค
ยิง ยิงได้เลย
โอเค
ปิดจ็อบ
โอเคกลัวเนี่ยกลัวเนี่ย
เราเล่นนะคะเราเล่นนะคะเราเล่นนะคะ
เออ
เออน่ารักน่ารักน่ารักก็
ไปแล้วค่ะ ใช่ใช่ใช่
สนับสนุน T-Pop ไทย
support support
ตอนนี้มีหลายหลายค่ายหลายอะไรเกิดขึ้นมาหลายเยอะและเริ่มเริ่มเยอะแล้วถ้าแบบ
หลายวงมากอืม อืมอืม
แล้วจริง
ฟ้าเปิดมันคงจะปังกว่านี้
ดีทั้งหมด
มีทั้งหมด
ไม่
อืม
จริง
ได้ว่า spoil นะ ไม่ไม่ได้ว่าอวยหรือว่าอะไรนะ
อืม
เอามันดีจริงเธอเธอไปนับ
อืมอืม
girl group ที่หลังๆเนี้ยออกมา
อืมอืม
มี
จริง
อืม
วงไหนไม่ดีบ้าง
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราก็ทำอยู่เรื่อยๆ
อืม
ใช
หลาย ๆ วงจากหลาย
่
ๆ ค่ายด้วย
อืม
คือคนรุ่นใหม่อ่ะเขากล้าคิดกล้าทำเขาพัฒนาไปแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ผู้ใหญ่หรือ
อืมอืมอืม
เหลือได้
ใด ๆคนดู
อืมเปิดใจเปิดใจ
ใช่ต้อง
ก็ตามเออก็ต้อง
เปิดใจ
support
support กันไปเนาะ
support อืม
ตอนนี้ประเทศเรามันรายการอะพุ่งตรงรายการเพลงมันหายไปเยอะแล้วแหละ
ค่ะ อืม
มันไม่มี
ใช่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 
ไม่มีพื้นที่อืม
พื้นที่สื่อให้เหล่าแก๊งเหล่าวงพวกเนี้ยไปเสนออะไรเงี้ย
นักร้องสิแบบเออ มันไม่มีเจสี่คอนเสิร์ตหรอไงเธอ
มันไม่มีแล้วไงมันแบบจะไปเปิดตัวที่เรื่องเล่าเช้านี้มันก็คนละ
อืม
target
สตาร์สเตจก็ไม่อยู่เจ็ดสี่คอนเสิร์ตก็
อืม
เออ
ไม่อยู่ศูนย์เจ็ดโชว์ก็ไม่อยู่
มันมี T-Pop Stage เนี่ยก็โอเคโอเคขึ้นหน่อย
อืม
มาเต้นหน่อย
แต่อยากให้มีอีกเยอะๆ
เออเออเออ
มันจะได้มีแบบ
เวอร์ไว
worldwide ไง
worldwide worldwide เอาไป PR เอาไปโปรโมท
เออ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับพวกเราละนอง PiXXiE นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหน่อยนะ เนี่ยเราอ่ะมาดูมาดูหลังบ้านเราอ่ะ หลังบ้านใน YouTube เราอ่ะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นคือดูแล้วไม่ติดตาม แต่เข้าใจแหละเราไปดูช่องอื่นเราก็บางทีก็ไม่ติดตามแต่เราดูคลิปไง
เออ
อืม
ก็เอาเป็นว่าสะดวกแบบไหนได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะให้ขอก็ขอสักนิดนึงเพราะว่า
ตอนนี้นั่นนะคะ
subscribe เรา
กด sub สักเดือนสองเดือนแล้วก็พอนึกขึ้นได้แล้วก็มาลบก็ได้ค่ะไว้
อืม
โอ้ยไม่ได้นี่แม่ย่อมันหน่อยไม่ได้เลยคุณแม่
เอง ถ้าเราไม่ได้หรอ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็
ไปแล้ว
มาอัพคลิปให้หายแล้ว ก็สถานีต่อไปก็อาจจะเป็นลิซ่า
เอ
X ดีเจ
ลิส
อ
งูไม่แกงแล้วค่ะ
เออ
ไม่แกงหม้อใหญ่แล้ว
แต่ว่าปล่อยเพลงนะคะ
ปล่อยเพลงวันที่กูออกกองอีกแล้วค่ะ
วันที่กูทำงานอีกแล้วนะคะ
ก็คงจะไม่ทันทีทันใดก็คงจะคืนนั้น ก็อย่าว่ากันสำหรับก็ฝากอันนี้ไว้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยไปแล้วค่ะ
มูเต
เดี๋ยวฉันจะต้องไปนี้ก่อน
ยังไง
วัดแขก
มาตาถาม
เพราะว่าฉันชอบผู้ชายคนหนึ่งฉันอยากได้
ฉันสงสารมาตานิดนึง
ว่าอะไร
มาตา
มาตายืนท่านี้มานานหรือยังอ่ะ
มาตา
มาตายืนท่านี้มานานหรือ
ฉัน
เธอ
ยัง
กลัวหลุดเฟรมอ่ะ
มามาตาจะกระชับ
แล้วฉันก็กินไก่ไปเรื่อยๆเว้ย
อุ้ย มาตาจะมาตาจะมูเตลูอะเธอ
โอเคไป มูเตลูค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ